ระหว่างเดินป่าเอียนยังคงระแวงอยู่ตลอดเวลา เขาหันมองข้างหลังแทบทุกย่างก้าว จนถึงช่วงเวลาหนึ่ง เขาเรียกให้ออสตินดูข้างหลังแล้วถามว่า เห็นอย่างที่เขาเห็นไหม รูปร่างเงาดำๆตรงนั้นเหมือนมันตามพวกเรามาตลอดทาง ซึ่งออสตินเขาก็บอกว่าตาเขาไม่ค่อยดีเขามองไม่ชัด นิกกี้กับโมนิก้าก็ช่วยกันดู แต่ก็ไม่เห็นอะไรตามที่เอียนบอกมาเลย เมื่อเป็นอย่างนั้น เขาเลยบอกทุกคนว่าเขาน่าจะตาฝาด อาจเป็นแสงที่ตกกระทบกับต้นไม้ก็ได้ ตกเย็นพวกเขาเดินมาถึงกระท่อมอีกหลัง และแวะพักที่นี่ในคืนนี้ ก่อนที่เอียนจะสังเกตเห็นกระเป๋าของคนก่อนหน้าสองใบ วางคู่กันอยู่ ซึ่งมันก็เป็นกระเป๋าใบสีม่วงกับสีชมพู น่าจะเป็นผู้หญิงแน่ๆ และทั้งยังมีกีตาร์เอาไว้ให้พวกเขา enjoy ในค่ำคืนนี้อีกด้วย ในกลางดึก เอียนยังคงเป็นคนเดียวที่นอนไม่หลับและวิตกกังวล คอยคิดเรื่องต่างๆ อยู่ตลอดเวลา ก่อนที่จะมองไปที่กระเป๋าและเริ่มสงสัยว่า เจ้าของกระเป๋าหายไปไหน เขาค่อยๆเดินเข้าไปดู แต่นิกกี้ก็เข้ามาขัดทำให้เขาตกใจ นิกกี้เข้ามาถามว่าเขาได้นอนบ้างหรือเปล่า เพราะสภาพของเขานั้นดูแย่ๆ เขาหยิบยานอนหลับมาให้ด้วยความเป็นห่วง เพื่อมันจะช่วยให้เขาดีขึ้น ทั้งสองเลยได้โอกาสนั่งปรับทุกข์กัน ซึ่งนิกกี้ก็ดูเห็นใจเอียนอยู่ไม่น้อย ก่อนที่ทั้งคู่จะขอตัวเข้านอน